พระอรหันต์ดิบนี่ก็ต้องเทศนะ
โอ
ไม่ใช่ไม่เทศ
้
ไอ้ฉันขนาดฉันไม่ใช่พระอรหันต์ยังโดนเทศเลย
โดนเทศหรือไปเทศ
ไม่ได้ไปเทศ ไปเที่ยว
อ๋อ
แม่ก็วันแรกเอาเฉพาะวันแรกเลยนะวันตุ่มอะ
ครับ ครับโอ้โห โอ้โห อรหันตุ
เอาอรหันต์ตุ่มนั่นยังไม่ใช่อรหันต์นะ แค่ฌานโลกี
ปุก อ๋อ
แต่ว่าวิปัสสนาญาณแล้วก็แล้วไม่รู้ว่าพระพุทธหลวงพ่อปานเป็นฉลาดสอนนี่
อ๋อ
ท่านเอาสมถะวิปัสสนาปนกันไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
โอ้ ครับครับ
เมื่อสรุปแล้ววิปัสสนาญาณตั้งบ้านเมือง เต็มอัตรา
อ๋อ
พอท่านฉลาดบอกนี่สถานี่สวิปัสสนาญาณท่านไม่สอนอย่างนั้นท่านสอนรวมตัวเลย
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นอาจารย์ที่ฉลาดเพราะเป็นพระโพธิสัตว์
ครับ
พอเข้าไปพิงตุ่มน้ำพับ ก็ทรงเครื่องทรงชุดพิเศษใช่ไหม
โอ้
ผ้ายก
โอ้โห
คือพระอาบเก่าๆผืนหนึ่งนุ่ง
ฮะ
พระอาบเก่าๆผืนหนึ่งคล้องคอ
โอ้โห
ก็จะเข้าห้องน้ำแต่งตัวไงอ่ะ
มีชุด
ไม่แก้ผ้าเข้าบุญตัวแล้ว
อ๋อ <laughs> โอ้หมายแต่งก็เต็มยศเลยนะ
ก็พระอาบอาบน้ำผืนก็ผลัดออกมาเท่านั้นใช่ไหม
ครับครับ
เฮ้ยไอ้จริงๆแล้วตอนเช้าบอกพ่อปานจะบอกว่าวันนี้ผมจะฝึกไปเที่ยวสวรรค์
โอ้
จะไปได้ไหมครับนี่เล่ายาวไปหน่อยนะญาติโยมนะวันนี้นะ
ครับครับ
เล่ามาส่งเดชไปใครเมื่อยก็กลับไปมันก็หลับก็หลับไปแล้ว ไม่ห่วงใครเวลาปล่อยแม่มันเลยไป
<laughs>
หมดไปม้วนแล้ว
เอา
จะได้หัวเราะกันมากไม่งั้นนั่งเหงาเลยนะ ก็เป็นอันว่าท่านบอกเอางี้ก็แล้วกัน
ครับ
ฉันข้าวเสร็จเธอเข้าสมาธิเข้าฌานสี่นะ
ครับครับ
คอยที่กุฏิถ้าฉันว่างฉันจะไปแนะนำให้
เอา
ให้ฌานสี่เนี่ยมันเรื่องเล็ก
น่ะ
น่าจริงๆสมัยนั้นเล็กจริงๆพ้อคลองอังสะพอคลองจีวรเสร็จเรียบร้อยแล้วธรรมะเสร็จนะเข้ากุฏิตั้งพับฌานสี่จับปุ๊บ
โอ โอ้โห
ติดเลย
ครับ
ไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกนี่เรื่องเล็กจริงๆ
โอ้โห ไหว ครับครับ
เข้าไปถึงยันเพนหลวงพ่อปานไม่ว่างไม่ว่าง
อ้าวแล้วกัน
ตีกลองตุ้ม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 ฌานสี่มึงอยู่นี่ก่อนนะโว้ยกูจะไปกินข้าว แม่
<laughs> อ๋อมีการสั่งกันได้นะ
สั่งได้อย่าไปไหนนะเดี๋ยวข้าจะมายีข้าจะมาที่นี่ มันก็คอยที่นั่น
โอ้โห
แต่ความจริงไม่ได้สั่งนี่โกหกให้ฟัง
<laughs> เอาดีเหมือนกัน
ถ้าจิตมันทรงอารมณ์ใช่ไหม
ครับครับ
ไปกินข้าวด้วยความสงบจิตก็จิตก็ทรงฌาน
อ๋อ
ชั้นสองชั้นสามใช่ไหม
ตอนตอนไปฉันข้าวนี่ยังยังทรงอยู่
ยังมันติดอยู่คล้ายๆชั้นสอง
โอ้โหมาตรฐานจริงๆ เขาเรียกว่า standard
พอกินข้าวเสร็จก็รีบมาถึงครองจีวรสองสังตินั่งดังปั๊บติดติดตาสี่
อ๋อ
เวลานั้นมันก็เป็นเวลาเข้าพรรษา ฝนมันก็อยากจะตกมันไม่ตกไออากาศก็ร้อนใช่ไหม
ครับครับ
พอถึงบ่ายสองโมงมันร้อนจากคลายฌานนิดหนึ่งคลายนิดเดียวนะ
อ๋อ
พอถึงแค่อุปจารสมาธิของฌานสาม มองดูพระปานเห็นแขกประมาณทั้งสองร้อยคน
โอ้โห
นึกในใจว่าเมื่อไรถ้าจะมาได้ในแขกทั้งสองร้อยคนเอางี้ดีกว่า พักผ่อนสักประเดี๋ยวเถอะนะ
ครับครับ
เรื่องฌานสี่เรื่องเด็กๆก็ผ้าอาบคล้องคอ
อ๋อ
นะ
ครับ
เอาสบงออกตอนจะออกแต่ผ้าอาบลงก่อนนะ
อ่าแน่ หลอกของ
แล้วก็จีวรออกใช่ไหมสบงออกจีวรออกผ้าสบงนุ่งหนึ่งผืนผ้าอาบคล้องคอหนึ่งผืน
ครับ
เข้าไปในห้องน้ำไอ้ห้องน้ำก็เย็นมีตุ่มน้ำใหญ่ๆสองตุ่มใช่ไหม
อ๋อครับครับ
ไปถึงจะอาบน้ำก็เหงื่อมันมี เดี๋ยวก่อนนั่งพิงตุ่มน้ำให้มันเย็นๆก่อนเหงื่อแห้งก่อน
ครับ
พอพิงตุ่มน้ำพับไอ้ชาตอนนั้นมันเข้าเต็มอัตรา
โอ้
ดันเสือกไปดาวดึง
โอ้โห
โอ้โห แม้ไปดูนี่นี่มันเมืองไหนวะนี่วะ ต้นไม้ก็เป็นเพชรไอ้พื้นก็เป็นแก้วมันโอ้บ้านเมืองมันแพรวพราวเป็นระยับใช่ไหม
โอ้ครับครับ
นั่นมีใหญ่จังไรหนึ่งคนผู้หญิง
โอ้โหเข้าใจตั้งชื่อให้ซะด้วยนะ
ต้องตั้งชื่อเพราะอะไรไหม
ครับ
แต่งตัวสวยเชงวับเลย
ครับ
เพชรทั้งตัวเลย
โอ้โห
พระคุณเจ้ามาโปรดพระเจ้าค่ะ อ้าวพวกเราโว้ยพระมาโปรดไปฟังเทศกันโว้ย พอพูดตอนนี้พรึบเต็มหมดเลยเป็นพัน
โอ้โห
แต่นึกหมายอีบ้านี่มันช่างไม่รู้อะไรเลย พระนุ่งผ้าขาวม้า ผ้าห้อยคอ เลยขอเวลาเขาบอกประเดี๋ยวประเดี๋ยว ขอเวลาประเดี๋ยวเขาก็ไปกลับแต่งไปแต่งตัวใหม่
ครับครับ โอ้ไม่
เขายอมไม่ยอมไม่ทราบแล้วก็ลงมาแต่งตัวใหม่ พอแต่งตัวเสร็จก็จำภาพพระมาลัยใช่ไหม พระมาลัยเวลาเขาเขาจะไปไหนก็ถือไม้อันไม้ไม้เท้านะ
อ๋อ ไม้เท้าหนึ่งละ
แล้วมีตาลปัตรหนึ่งอัน
ครับครับ
มีบาตรหนึ่งอันใช่ไหม
ครับครับ
มีรองเท้าด้วยใช่ไหม
โอ้โห
เราก็แต่งเต็มที่เลย
โอ้โห
พอแต่งเต็มที่พอที่ที่หลังก็พอจะเอ๊ะจะเอาที่ไหนดีวะนั่งตรงนี้มันไม่ไปต้องเข้าตุ่มน้ำ
เอาโอ้โหโอ้ตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไป
เออที่อื่นไม่
พอนั่งปุ๊บหลังพิงปั๊บมันไปตามนั้นจริงๆแม้มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยตุ่มน่ะศักดิ์สิทธิ์นะ ที่อื่นไม่ได้เรื่องนั่งแทบตายไม่ได้เรื่องเลย
แต่ตุ่มน้ำนั้นไม่มีห้องห้องส้วมนะเวลานั้นนะ
ก็โอ
ไม่มีชักโครก
้ ครับ
พอขึ้นไปถึงปั๊บที่เดิมไม่มีใครสักคน
อ้าวแล้วกัน
ยายจังไรนั่นพาพวกหนีไปหมดแล้ว
ที่โทไอ้ที่แต่งโปโป้แล้วเสือก
เออไอ้โก้โก้ไม่เอากัน
เขาชอบโปโป้
เดินเหลียวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวมีเทวดาองค์หนึ่งถ้าไม่ใส่ชฎานะท่านแต่งตัวสวยทานถอดชฎา
ค่รับ อ๋อ
แล้วมันถึงยกมือไหว้ท่านบอกว่าเวลานี้ท้าวโกสีนิมนต์ไปที่เทวสภาขอรับ ชักใจเต้นปัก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 อะไรกันนี่ ให้เทวสภาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ่า เขาจะ
บอกตามผมมาก็ตามไป พอตามเข้าไปท่านก็เดินลงมารับท่านบอกคุณ นี่ส่งไม้มาให้โยมเถอะ ท่านเป็นพ่อ
อ๋อ
แม่
ครับ
อย่าไม้ไปตีใครเขา บนสวรรค์ไม่มีใครเขาตีกันหรอก
โอ้โห
ส่งไม้ไปให้
อ่า
ประการที่สองส่งบาตรมาบ่ายแล้ว
โอ้โห
เทวดาไม่ใส่บาตร
ครับครับ
แม่มันน่าเจ็บใจ
โอ
ไว้เอาส่งไม้ให้ส่งบาตรให้ใช่ไหม
้ ครับ
เอาตาลปัตรมาให้ฉันเถอะที่นี่ไม่ต้องใช้ตาลปัตรไม่ต้องบังหน้า
อ้าว แล้วกัน
ไม่มีใครเขาอายกัน
โอ้โห
ก็ยุ่งบรรลัยเลย หันก็ไปดูในเทวสภาเต็มพรึบโอ้โหแพรวพราวไประยับแหมทั้งเทวดาทั้งนางฟ้านะ
โอ้ โอ้โห
จะตั้งใจดูนางฟ้าสวยๆทุกคนก็ดูไม่ไหวมันอายเขาอ่ะ
ทำไมถึงอายล่ะ
มันแต่งตัวไม่เหมือนเขาที่ <laughs> อันนี้เลยไปนะ
ครับ
ดีช่างมันอยากง่วงนอนหมดเวลา ช่างแม่มันเทไปถึงไหนแล้วช่าง
จะไปยังไงก็จ้างกัน
สองหน้าพอไม่พอไม่รู้ ได้จะจำให้ว่าสวรรค์เป็นยังไง
โอ้โห
พอขึ้นไปถึงปั๊บท่านก็บอกขึ้นธรรมาสน์
เอาละสิ
ถามขึ้นทำไมโยม ขึ้นเทศ ถามเทศยังไงอ่ะ
อ้าวเอาถึงขนาดนี้จะเหรอ
เอาเต้าโทพรรษาที่สองเพิ่งเข้าจากพรรษาที่สองอ่ะ
โอ้ยังหนุ่มเปียบเลยไง
เอ้ยตอนนั้นหนุ่มแก่ไปแล้ว
<laughs>
แต่ว่าธุดงค์มาจนชินนะ
โอ
เรื่องเทวดานี่ชิน
้ ได้เปรียบตรงโน้นมาแล้วเนี่ย
เรื่องเล็กๆเทวดานะ
ครับ ครับครับ
แต่วันนั้นไม่เล็กก็ดีแต่ที่เห็นแกมันแต่งตัวไม่สวยแบบนั้นใช่ไหม
อ๋อ
เก้าอี้เขาก็แพรวพราวเป็นเพชรแพรวพราวเป็นระยับไอ้คนก็แพรวพราวเต็มไปหมดเทวสภาใหญ่โตมาก
โอ้โห
นางฟ้าเทวดาทั้งดาวดึงส์มารวมกันหมดแล้วก็ขายที่หน้าเขาอ่ะ แหมนึกถึงโยมจังใจร้ายจริงๆให้เทศได้
อ๋อ ทำไม อ๋อ
คือไปนั่งบนธรรมะแล้วยังนึกไม่ออก
อ๋อ
มันจะเทศอะไรอ่ะเคยเทศเขาเมื่อไหร่หรอ เป็นมนุษย์ก็ไม่เคยเทศใช่ไหม
เคยเคยเทศแต่ข้างล่างนะ
เคยเทศข้างล่างก็ไม่เคยเทศภาษาที่หนึ่งเทศที่ไหนยังไม่เทศ
โอ้ยังเลยเหรอนะ
ยัง
โอ้โห
นี่เทศกันแรกเทศสอนเทวดา
จอดป้ายแล้ว โอ้โหเริ่มต้นก็เด็ด
แหมมันน่าจะเบ่งได้นะ
นั่นแหละ
แหม เอาละวันนี้ไม่ต้องจบแล้ว
<laughs>
ตอนนี้ก็ทำยังไงนึกถึงพระพุทธเจ้าเออเข้าท่าเข้าท่า
โอ้ โอ้ใช่ตำรานี่
นึกถึงว่าอาการบำบดนี่ก็อาศัยบารมีพระเจ้ามีความเคารพในพระองค์
ครับครับ
เวลานี้มีความจำเป็นมากพระอินทร์ให้เทศแต่เทวดาเต็มไปหมดถ้าเป็นพระอริยเจ้าก็เยอะ
โอ้
บานเลย
ครับ
เอาไอ้ห่วยไปเทศสอนพระอริยเจ้าโอ้โห
นั่นน่ะสิ
คนชาญโลกีเนี่ยมันอยู่ปากขุมนรกอ่ะ
โอ้โห ขนาด
พระอริยเจ้าแต่ไกลแล้วไม่มานรกแล้ว
ครับครับ
ดันไปเทศสอนพระอริยะ พอนึกถึงพระพุทธเจ้าท่านเองพระพุทธเจ้ามายืนข้างหลัง
โอ
แม่ใจดีปึ๊บ
้ ชื้นขึ้นมาเลย
ท่านบอกว่าเทศตามความรู้สึกฉันจะดลใจให้
อ๋อ
ก็เทศประเดี๋ยวเดียวเทศเรื่องขันธ์ห้า แม่เจ้าว่าเจ้าสบายสบายอารมณ์มันออกมาเลยนะ
ครับครับครับ
ท่านท่านท่านดลใจให้ เทศเรื่องขันธ์ห้าจบถึงอรหันต์
โอ้โห
พอถึงอรหันต์จบเสร็จเรียบร้อยก็เอวังกิม แต่ไม่นี่ไม่ไป
ไม่ได้ไม่ได้ไปนะ
ไม่นี่ไม่ได้ไปนะ
อ๋อ
พระพุทธเจ้าบอกว่าคุณกลับได้แล้วนะข้างล่างตีสองแล้ว
โอ้โห
พอเดี๋ยวเขาจะนึกว่าตาย แต่ไม่เป็นไรหรอกท่านปานยืนยืนเฝ้าหน้าประตู
โอ้
ท่านบอกเสร็จ
โอ้
ก็เลยลาเทวดา บรรดาเทวดาทั้งหลายก็ต่างคนต่างวันหลังนิมนต์ใหม่นะเขารับ
อืมอืมติด
วันนี้เทศเทศเรียกว่าเทศเพราะเหลือเกิน
โอ้โห
แต่นั่นบารมีพระพุทธเจ้า ท่านดลใจเราเทศก็กลับลงมา
ตอนตอนกลับลงมานี่มีเครื่องกงเครื่องกันอะไรติดไม้ติดมือไหม
คือเครื่องเครื่องทรงก็ตามเดิม แต่ลงมาต้องมาด้วยที่กระบองอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไอ้การเทศอะไรอะไรที่ส้มถูกลูกไม้เงินทองทรัพย์สิน
อ๋อที่นั่นขี้เหนียวบรรลัยเลย
เหรอ ว้า
ฮู้อย่าไปเชียว
เหรอ
อด ถ้าตังแดงก็ไม่ได้เพชรก็เยอะแยะเม็ดก็ไม่ให้
โอ้โห
มาขี้เหนียวบรรลัยเทวดาเนี่ยโอ้น้องพวกน้องฟ้าเนี่ย
ใจดำใจดำนะชุดนี้
จำนะโยมนะ
ว้า
อย่าขึ้นไปอย่าอยากได้อย่าไปเทศที่นั่นเสียเวลาเปล่า
อืม โอ้โหซอยสายลมยังได้ตังค์มั่ง
ยังดีกว่าเยอะแยะ ก็เป็นอันว่าพอลงมาปั๊บเข้าร่างกายเกิดความรู้สึกร่างกายเกิดความรู้สึกใช่ไหม
อ๋อ
ลืมตามาเห็นว่าปานยืนอยู่หน้าประตู
โอ้จริงเลยนะ
จริงๆห้ามคนเข้าไปแตะต้องนะ ท่านรู้ว่าไปแล้วท่านมาเลยท่านทิ้งแขกเลยนี่ท่านมายืนนั่งเฝ้าเฝ้านั่งหน้าประตูนั่งมาใครก็เข้าไปได้ใช่ไหม
โอ้โห ครับครับ
ต้องปานด้วย ไอ้สองคนมายืนอยู่ข้างๆปานตามเฮ้ย ไปบิณฑบาตที่เมืองเทวดาได้อะไรมาบ้างแบ่งบ้างโว้ย
แหมราชาศัพท์เลยนะ
อ่า นั่นถ้าไม่เกรงใจพระปานเตะแน่
<laughs> โอ้
เอาแน่
ไอ้ตอนนั้นกำลังเฮี้ยนอยู่นะ
ก็วันนี้ด้วยกันทั้งสามตัวแหละ